เปิดตัวแล้ว Tecno Phantom X สมาร์ทโฟนระดับพรีเมียมรุ่นแรกของแบรนด์ ใช้ชิปเกมมิ่ง Helio จี เก้าสิบห้า ให้จอ Super AMOLED เก้าสิบเฮิรตซ์กล้องหลัง สาม ตัว เลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล กล้องหน้าคู่ พร้อมแบต สี่พันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์ เปิดตัวแล้ว Tecno Phantom X สมาร์ทโฟนระดับพรีเมียมรุ่นแรกของแบรนด์ ใช้ชิปเกมมิ่ง Helio จี เก้าสิบห้า ให้จอ Super AMOLED เก้าสิบเฮิรตซ์กล้องหลัง สาม ตัว เลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล กล้องหน้าคู่ พร้อมแบต สี่พันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์ ล่าสุดทาง Tecno ก็ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนระดับพรีเมียมรุ่นแรกของแบรนด์ โดยใช้ชื่อว่า Phantom X โดยสมาร์ทโฟนรุ่น Tecno Phantom X มีหน้าจอแสดงผลแบบ Super AMOLED ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว ความละเอียดระดับ Full เอช ดี Plus พร้อมค่า refresh rate ระดับ เก้าสิบ เฮิรตซ์ครอบทับด้วยกระจก Gorilla Glass ห้า ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง มีเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือบนหน้าจอ ที่สามารถปลดล็อกได้ในเวลาเพียง ศูนย์จุดสี่ วินาทีเท่านั้นครับ ใช้ชิปเกมมิ่งอย่าง MediaTek Helio จี เก้าสิบห้า ให้แรมมาที่ แปด กิก ส่วนรอมให้มาที่ สองร้อยห้าสิบหก กิก ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัว มีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล กล้อง ultra wide ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล มีมุมมองในการรับภาพกว้างถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา และกล้อง portrait ความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล ระยะโฟกัส ห้าสิบ มิลลิเมตร มีระบบเลเซอร์โฟกัสสำหรับช่วยโฟกัสภาพในเวลาแสงน้อยได้อย่างแม่นยำครับ ส่วนกล้องหน้าเป็นแบบคู่ที่มีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล และกล้อง ultra wide ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล มีมุมมองในการรับภาพกว้างถึง หนึ่งร้อยห้า องศา พร้อมไฟแฟลช แอล อี ดี แบบคู่ เพื่อช่วยในการถ่ายภาพเซลฟี่ในสภาพแสงน้อยครับ นอกจากนี้ยังมีระบบระบายความร้อนแบบ Vapor Chamber Cooling ที่ช่วยลดอุณหภูมิภายในตัวเครื่องได้ในระดับ สามถึงห้า องศาเลยทีเดียวครับ ให้แบตเตอรี่มาที่ สี่พันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์ สามารถชาร์จแบตเตอรี่จาก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ในเวลาเพียงแค่ สามสิบ นาทีเท่านั้นครับ แต่ตอนนี้ทาง Tecno ยังไม่ประกาศราคาวางจำหน่ายออกมานะครับ ซึ่งคาดว่า Phantom X จะเริ่มวางจำหน่ายในเดือนกรกฎาคมนี้เป็นต้นไปครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ